อันนี้คือแจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้รอบที่สองนะฮะอันนี้มีน้ำหนักน้ำหมักด้วยนะฮะ ก็ อันนี้จะเป็นต้นดาวเรืองดอกสีแดงสดกำมะหยี่นะ นะครับ ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำหมักนะครับ น้ำหมักแจก นะครับ ชำแจก นะครับ หน้าบ้านก็จะมีดอกมะลิลาสวยด้วย นะครับสวยด้วยนะครับ ดอกมะลิ กำลังออกเลย นะครับ หอม แจก ทำแจกรอบที่สองอันนี้เพิ่มน้ำหมักไปด้วย น้ำหมักดาวเรือง
เอาไปทำใส่อะไรอ่ะ
ก็ใส่ ใส่ฟอกฉีดแบบเนี้ย ผสมน้ำ
โอ้ขยันทำเหลือเกิน
โอ้มีตั้งนานแล้ว
เหรอ
ผมมีเป็นถังเลย
ฉีดต้นไม้เหรอ
ได้
วันนั้นซื้อไอ้นี่มา
อ่ะเอาไหม
หนอนมันกินใบ
เอาไหม
หนอนมันกินใบ แล้วตอนนี้เราก็เลยเอาไอ้นี่ฉีด
เดี๋ยวนะดาวเรืองเดี๋ยวเด็กมันจะกิน
ซื้อยา
น้ำหมักดอกดาวเรือง
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมันจะกินอยู่ไม่รู้ว่าน้ำอะไรน้ำอะไรนะ
ไม่เคยกินหรอกเด็กที่บ้านอ่ะ
อะไรเหรอ
น้ำเก๊กฮวยเหรอ
เดี๋ยวนึกว่าน้ำแก้กวย
เอาไปใส่ตู้เย็นน่ะไม่แน่เก๊กแน่
อ๋อนึกว่านึกว่าน้ำเก๊กฮวย
เอาไปใส่ตู้เย็นน่ะเก๊กแน่เก๊กฮวยแน่
เอาเลยหยิบเลย
ของ YouTube ด้วยเหรอ ไม่ต้องออกหน้านะ
ไม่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 
เอาออกจากปัญหา
หยิบเลยหยิบเลย
ยาอันไหนสวยสวยโอ้ยนี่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 สวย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 
เลือกเลือกเลยสวยๆ นั่นแหละ ปลูกเองเหรอ
เอา
เอาไปอีก
เอาอะไรเยอะแยะล่ะแบ่งแบ่ง
โอ้โหมันต้นเดียวมันจะพอไหมเอาไปอีกเอาไป
แบ่งให้คนอื่นมั่งอ่ะ
สองต้น
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้ำหมักอ้าว
อาเก๊กฮวย
โอ้ย
พอแบ่ง
อย่าไปอย่าไปใส่ผสมน้ำเยอะนะ
แบ่งคนอื่นนะ
อันนี้ก็ จะเป็นน้ำหมักนะฮะนี่แจกนะแจกฟรี นี่ต้น ของไก่ แจกฟรี